ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สวัสดีครับชอบรีวิวครับวันนี้เปเป้ก็พาทุกคนนะครับมานั่งแบบชมวิวนะครับนั่งห้อยขาหลังรถแบบนี้นะแล้วก็มานั่งฟังเสียงนกเสียงลมนะครับก็ได้บรรยากาศดีนะ สำหรับในวันนี้ครับผมก็จะหยิบเอาน้ำหอมตัวหนึ่งนะครับซึ่งถือว่าเป็นน้ำหอมแบบว่ารุ่นคลาสสิกขึ้นหิ้งอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าหลายๆคนเนี่ยครับที่เคยใช้น้ำหอมมาเนี่ยในรุ่นแบบเก่าๆเนี่ยน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีหรือแม้ในปัจจุบันเนี่ยครับก็อาจจะยังคงมีคนที่ให้ความสนใจน้ำหอมตัวนี้อยู่นั่นคือตัวนี้เลยครับ Benetton Cold for Him นี่เลย สำหรับ Benetton Cold for Him นะครับก็ออกมาเนิ่นนานแล้วนะตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ก็ถือว่าอยู่มาแบบว่าเนิ่นนานเลยครับซึ่งก็ถือว่ามันคือน้ำหอมตัวหนึ่งครับที่แบบว่าขึ้นหิ้งไปแล้วแล้วก็เข้าขั้น classic lover ไปแล้วนึกไปถึงน้ำหอมแบบว่าสำหรับผู้ชายแบบว่าในยุคแบบเก่าๆอะไรเงี้ยครับแต่สำหรับในโทนกลิ่นของเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้ดูเก่าจนแบบว่าคล่ำคลึจนเกินไปนะครับผมมองว่าในยุคนี้ก็ยังสามารถนำกลับมาใช้ได้อีกเป็นกลิ่นที่แบบเข้าถึงง่ายให้ความรู้สึกแบบว่าเออใช้ได้แบบในอากาศร้อนๆให้ความหอมแบบว่าสบายๆได้กลิ่นแล้วรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่หอมสะอาดไอ้เจ้า Cold for Him จาก Benetton ตัวนี้ครับก็ให้ความรู้สึกดีๆแบบนั้นได้เลยครับ และถ้าหากจะถามว่าไอ้ Cold for Him นะครับมันเหมาะกับใครเหมาะกับการใช้งานแบบไหนคือด้วยความที่คอนเซปต์ของกลิ่นเขาเนี่ยครับมันเป็นกลิ่นที่หอมสะอาดหอมสดชื่นมันเหมือนกลิ่นแบบสบู่ที่แบบสดชื่น fresh fresh คือพอได้กลิ่นเขาแล้วเนี่ยครับมันจะพาให้นึกไปถึงแบบคนที่แบบว่าเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วก็มีกลิ่นตัวหอมๆสะอาดสะอาดด้วยคอนเซปต์แนวกลิ่นแบบนี้ครับมันก็เลยเป็นกลิ่นที่แบบเออผมมองว่ามันเหมาะกับการใช้เป็น daily use ใช้ได้ทุกๆวันนะ จะเป็นแบบว่าหนุ่มออฟฟิศหนุ่มทำงานหรือว่าจะเป็นใครก็ได้เป็นผู้ชายผู้หญิงคือผมมองว่ามีความยูนิเซ็กซ์พอสมควรคือใช้ได้นะครับ หรือจะพูดแบบกลางๆก็คือว่าใครก็ตามที่อยากจะแบบว่ามีกลิ่นตัวที่หอมสะอาดสะอาดคือไม่ใช่กลิ่นหอมแบบแนวแบบดอกไม้แบบนั้น คืออยากจะได้ความรู้สึกที่แบบเฮ้ยไม่อยากให้ใครรู้ว่าเราใช้น้ำหอมแต่อยากมีกลิ่นตัวที่แบบว่าหอมสะอาดสะอาดเนี่ย Cold for Him นี่แหละครับตอบโจทย์เลย และในเรื่องของความติดทนนะครับการกระจายตัวของกลิ่นเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นแบบ Eau de Toilette หรือว่า อี ดี ที นะครับกลิ่นค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนในช่วงแรกนะครับมันจะมีความแบบ sharp ๆคมๆสักหน่อย เอาว่าถ้าเกิดฉีดเยอะเกินไปเนี่ยก็แอบฉุนอยู่เหมือนกันนะแต่พอสักพักหนึ่งนะครับกลิ่นจะมีการเซตตัวนะแล้วก็จะมีความรู้สึกแบบเป็นกลิ่นหอมติดผิวที่มันละมุนละมุนสะอาดสะอาด อืมแต่ก็คือหอมเลยแหละหอมแบบหอมสะอาดจริงๆอ่ะไม่รู้จะบอกว่ายังไงดีนะ ส่วนความติดทนก็ไม่ได้อยากให้คาดหวังอะไรนะ แต่สำหรับตัวผมเองเนี่ยครับติดทนแบบ ห้าถึงหก ชั่วโมงเนี่ยก็คือได้อยู่ บางท่านที่เคยใช้งานเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เห็นทนเลยก็แล้วแต่ครับสภาพการใช้งานแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะ แต่สำหรับบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยกลิ่นมันฉุน คือมันก็แบบนานาจิตตังอะเนาะพูดยากนะ เอาเป็นว่าไปลองสัมผัสด้วยตัวคุณเองดีกว่า สำหรับโทนกลิ่นของเขาเนี่ยครับก็จะเป็นกลิ่นหอมแบบแนวแบบเบอร์กามอตลาเวนเดอร์อะไรแบบนี้ครับก็จะมีความ green green มีความเป็นเวติเวอร์คือแค่แนวกลิ่นเนี่ยคือก็พอจะบอกอะไรได้แล้วครับหากเราแบบยังไม่เคยสัมผัสเนี่ยคือกลิ่นก็จะมีความแบบว่า fresh fresh สะอาดสะอาดคือน้ำหอมผู้ชายเนี่ยถ้าจะตีไปแนวแบบกลิ่นแบบหอมสะอาดสะอาดเนี่ยครับมันก็มักจะมีความแบบออกแนวแบบ green green หรือมีความเป็นเวติเวอร์แบบนี้ครับเข้ามาเป็นส่วนผสมของเนื้อกลิ่น หรือในบางความรู้สึกเนี่ยครับอาจจะรู้สึกเป็นความกลิ่นของแนวแบบ barber นะครับก็คือเป็นกลิ่นในแบบร้านตัดผมอะไรแบบนั้น แต่สำหรับไอ้ตัวนี้ครับผมมองว่ามันไม่ได้เขียวขนาดนั้นนะถามว่าเขียวขนาดไหน เขียวขนาดที่แบบว่าอย่างเวลาเราไปตัดผมร้าน barber เนี่ยครับเขาจะมีแบบว่าสำลีที่แบบชุบสบู่นะครับแล้วก็มาเช็ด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 ที่ช่างเขาจะเอามาแบบว่ามาเช็ดเช็ดตามแบบไหล่ผมเราเนี่ยครับเราจะรู้สึกว่ามันมีความหอมแบบเขียวๆอะไรแบบนั้นนะแต่สำหรับไอ้เจ้า Cold for Him เนี่ยคือไม่ได้เขียวขนาดนั้น ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะพยายามอธิบายให้เห็นภาพอะไรยังไงนะแต่เอาเป็นว่าหากใครก็ตามที่ได้กลิ่นของเจ้า Cold for Him เนี่ยจะรู้สึกได้ทันทีครับว่ามันคือกลิ่นที่หอมสะอาดมากๆ หากผมย้อนเวลากลับไปเนี่ยผมจำได้ว่าตอนสมัยผมบอกว่าเป็นนักเรียนนะครับผมมักที่จะได้กลิ่นแนวนี้หรือว่ากลิ่นของไอ้เจ้า Cold for Him นะครับจากแบบว่าคุณครูพละอะไรเงี้ยครับหรือว่าจะเป็นแบบว่าคุณครูวิทยาศาสตร์ คือผมก็จำไม่ได้ชัดเจนหรอกครับว่าไอ้กลิ่นที่ผมได้กลิ่นเนี่ยครับมันมาจากคุณครูพละหรือว่าครูสอนวิทยาศาสตร์กันแน่ผมแค่เพียงรู้สึกสื่อไปถึงแค่นั้นเองครับว่าว่ามันเป็นกลิ่นหอมสะอาดของคุณครูพละศึกษาแค่นั้นเอง ที่แน่นอนเลยก็คือนะครับผมมองว่าไอ้น้ำหอม Benetton Cold for Him นะครับมันคือน้ำหอมที่แบบมันทรงคุณค่านะผมว่ามันน่าจะทำให้หลายๆคนนะครับที่เคยสัมผัสกับกลิ่นของเขาเนี่ยคิดถึงนะอยากสัมผัสกลิ่นของเขาอีกหรือว่าอยากได้นำกลับมาใช้อีกลองไปหาดูครับยังคงมีวางจำหน่ายอยู่นะหาดูตามช่องทางต่างๆหากไปเดินหาตามเคาน์เตอร์แบรนด์เนี่ยอาจจะหาไม่ค่อยได้และหายากนะครับหรืออาจจะไม่มีแล้วผมไม่แน่ใจนะครับ แต่พอผมมีโอกาสได้ไปเจอมานี่คือผมก็ไม่คิดไม่รีรอเลยครับรีบแบบว่าไปตำมาเลยนะแล้วก็ราคาไม่ได้แรงมากด้วยในขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เนี่ยคือราคาแบบพันเศษพันนิดๆแค่นั้นเองนะในระดับ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ก็ไม่ได้คิดอะไรมากเลยครับก็จัดมาเลยทันทีนะ และกับข้อดีของมันอีกอย่างนึงก็คืออากาศร้อนๆบ้านเราเนี่ยครับโอ้โหคือกลิ่นคือมันหอมเย็นหอมสะอาดหอมแบบนั้นจริงๆนะใครที่เคยใช้อยู่เนี่ยน่าจะรู้สึกแบบไม่แตกต่างกันนะเอาเป็นว่าหากคุณอยากมีกลิ่นกายที่หอมสะอาดสะอาดติดผิวนะครับ Cold for Him คือน้ำหอมอีกตัวนึงที่น่าสนใจมากๆก็ไปลองหาพิสูจน์กลิ่นไปลองสัมผัสดูกันได้ครับ โอเคแล้วครับวันนี้เปเป้ก็ขอฝากไว้นะครับกับน้ำหอมกลิ่นดีๆ กลิ่นที่ทำให้นึกถึงวันเก่าๆนะครับสำหรับบางคนก็อาจจะเป็นได้ ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเปเป้ด้วย ฝากกดติดตามผลงานกด subscribe ชอบรีวิวครับแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดการรับชมรีวิวตัวต่อๆไปที่ผมจะทำออกมาเรื่อยๆ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again.